ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่ง มาตรา สองร้อยยี่สิบสองทับสิบหก สมาชิกกลุ่มมีสิทธิออกจากการเป็นสมาชิกกลุ่มได้ โดยแจ้งความประสงค์เป็นหนังสือยื่นต่อศาลภายในระยะเวลาที่ศาลกำหนดตามมาตรา สองร้อยยี่สิบสองทับสิบห้า อนุมาตราหก และให้ถือว่าสมาชิกกลุ่มดังกล่าวไม่เป็นสมาชิกกลุ่มนับแต่วันที่ได้แจ้งความประสงค์นั้นต่อศาล วรรคสอง เมื่อพ้นกำหนดระยะเวลาตามวรรคหนึ่ง สมาชิกกลุ่มจะออกจากการเป็นสมาชิกกลุ่มไม่ได้ เว้นแต่จะได้รับอนุญาตจากศาลและคำสั่งของศาลให้เป็นที่สุด วรรคสาม บุคคลที่ออกจากการเป็นสมาชิกกลุ่มแล้ว จะร้องขอกลับเข้ามาเป็นสมาชิกกลุ่มอีกไม่ได้ วรรคสี่ สมาชิกกลุ่มและบุคคลที่ออกจากการเป็นสมาชิกกลุ่ม จะร้องสอดเข้ามาเป็นโจทก์ร่วมในการดำเนินคดีแบบกลุ่มโดยอาศัยสิทธิตามมาตรา ห้าสิบเจ็ด ไม่ได้